สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam นะฮะตอนนี้อยู่หน้าปากซอยครับ อยู่กับเอกำลังจะไปทำงานต่อที่มอ นอนยัง
ยังยังไม่ได้นอนเลยเหนื่อยมากกลางคืนเลย
ยังไม่ได้นอนเลยเหนื่อยคือตั้งแต่เรามาถึงที่บ้านแต่หกโมงครึ่งเนาะ
หกโมงครึ่งนั่งทำงานนี่ก็ยังไม่เสร็จนะนี่ต้องไปถ่ายต่อที่มอ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีแล้วจะไปทำต่อที่มอ
ใช่
ก็เออ
จะโชว์จะโชว์ว่านี่เป็นอุปกรณ์เคล็ดลับในการที่ให้เราทำงานอยู่ดึกๆได้นะมันจะทำให้เราไม่หลับนะ
สาธิต
กิน คนอื่นอาจจะบอกว่ากินแล้วมันเหนียวปากมันจะโดนปากใช่ป่ะนี่นะถ้าไม่อยากกินแล้วเหนียวปากกินนี้ดูดู อืม อมทั้งนิ้วจะไม่เหนียวปาก
ก็ ไม่รู้ดิ ถามว่าอายไหมอยู่ทั้งคืนไม่แดกแดกตอนออกจากบ้าน ของเอะไม่เท่าไหร่เขียว
ยังไม่แบ๊ว
ของกู แบลเวอร์แล้วฐานเป็นรูปดอกไม้นะ เอะเป็นรูปวงกลม
นี่เป็นวงกลมธรรมดา
นี่เป็นรูปดอกไม้
นี่นี่อันนี้ อันนี้ของ Ring Pop อันนี้ Ring Pop
อันนี้ Diamond Pop
จะซื้ออะไรก็เลือกกันเอา ห้าบาทเท่านั้น
ว่าแต่มันก็เพลินไปนะเพลินดีนะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่มอแล้วกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย